สวัสดีค่ะ ช่อง Kids snook มาแล้
แล้
ว
ว
แล้ววันนี้นะคะก็อยู่กันกับแม่แอนนะคะ น้องใยไหมเป็นคนถ่ายเนาะเป็นตากล้องนะคะ วันนี้ ที่แม่มา ถ่ายในวิดีโอครั้งนี้นะคะ ก็คือจะมาโชว์นี่เลย อะไร
รถจิ๋วนะคะ รถมอเตอร์ไซค์จิ๋ว
รถจิ๋วรถมอไซค์จิ๋วนะคะ เป็นมอไซค์ที่เขาเอาเครื่องตัดเขาเรียกอะไรว่าเครื่องสูบน้ำอ่ะ มาดัดแปลง
นี่ นี่นะคะนี่
เนี่ยตัวนี้มาดัดแปลงเป็นมอไซค์จิ๋ว
นี่
ตัวนี้
นี่สามารถเปิดไฟได้ด้วยลองเปิดไฟ เปิดไฟ
เดี๋ยวสตาร์ทก่อนสตาร์ทก่อน
อาจจะสตาร์ทดูคือมันเสียงดังมากทุกคน
เดี๋ยวนะ
เปิด เปิดไฟ เปิดไฟด้วย
ฮะ
เปิดไฟ นี่เปิดไฟได้ด้วยทุกคน
เปิดไฟ บีบแตรได้ด้วย
บีบไฟด้วยลองบีบ แน่ <laughs> เอาไปเลย
มา มามามา
ไปแล้วแม่เราไปแล้ว แม่ไปแล้ว
อ่า คือทุกอย่างขับได้จริงนะคะขับได้ทุกอย่างเหมือนมอไซค์เลยมีไฟมีแตร
คือสามารถขับไปแบบไปเออไปเขาเรียกว่าอะไรไป ไปที่อื่นเลยได้ไหมอะ
ก็ขี่เป็นมอไซค์ได้ปกติเลย
เป็นแบบไกลๆอย่างนี้ได้เลย
ใช่ มีไฟแล้วปิดไฟก่อน
ปิดไฟ
โอ้โหตอนนี้นะ แดดออกแล้วเนี่ย เราจะให้ดูรอบๆเนี่ย แดดออกพอเมื่อคืนฝนตกทั้งวันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้แดดออกแล้ว แต่ว่ามันก็ยังครึมๆอยู่
นี่นี่มันมีอันนี้ด้วยนี่นี่เส้นอันเนี้ยเนี่ยเส้นอันเนี้ย
บรรยากาศ เส้นอะไร เขาเรียกว่าไอ้นี่ม่านบาหลีอันนี้เป็นม่านบาหลี เนี่ย นี่เราจะให้ดูนี่
นี่นี่แม่ดูตรงนี้
นี่เป็นต้นมัน เนี่ยตรงนี้ก็เป็น ม่านบาหลี
แต้ม
นั่น มันเป็นม่าน มันเป็นม่านบาหลีที่เราเอาไว้บังแดดบังอะไรอะ นี่เราจะให้โชว์ เอ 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 อ้าว ไม่ใช่เอนี่หว่า <laughs> เป็นตุ๊กตายักษ์ของเรานะคะ อันนี้เป็น เอามาให้สำหรับลูกค้าไว้ถ่ายรูปล่าสุดของเราเนาะ นี่ เป็นตุ๊กตายักษ์ใหญ่เลย แล้วข้างหลังนู่นนะคะ นู่น ก็จะเป็นรถจักรยานยักษ์ของเราอยู่ในสนามหญ้านะคะ
จักรยานยักษ์
ตอนนี้ที่ร้าน
นี่นี่นี่มีอันนี้ด้วยนี่
ที่ร้านเรานะคะ ก็ มีเขาเรียกอะไรอะ ที่สำหรับเอาไว้ให้ลูกค้าถ่ายรูปก็ เริ่มเยอะซื้อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ
นี่มีอันนี้ด้วย
มีเงินก็ซื้อไม่มีเงินก็เก็บไว้ก่อน
นี่นะคะ
<laughs> อันนี้นะคะก็เป็นตู้โทรศัพท์
ตู้โทรศัพท์
telephone แล้วก็ มีตรงนี้นี่ อันนี้เป็น ตาชื่อร้านนะคะ
นี่สามารถเฮ้ยถ้าสมมุติทำไมเราไม่เอาตู้โทรศัพท์ของปลอมมาใส่อ่ะ
เราจะพาทุกคน
แล้วก็ทำเป็นแบบถ่ายอ่ะ
โอ้
แล้วก็เป็น
และนี่
สระบ่อปลานะคะที่ไม่มีปลาแล้วเมื่อวานนี้หนูก็เล่นด้วย
ที่ไม่มีปลาเพราะว่าเราเอาปลาคาร์ฟไปใส่ใน บ่อดินแล้วนะคะ เพราะเขาบอกว่าปลาคาร์ฟอยู่ในบ่อดินมันจะโตเร็ว
โตไวกว่าอ๋อ
มากกว่าอยู่ในนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแค่เป็นสระว่ายน้ำเองเหมือนที่เราถ่ายคลิปไปครั้งก่อนนะคะ ที่ว่าเปลี่ยนบ่อปลาคาร์ฟเป็นสระว่ายน้ำ
เขาเรียกว่าสระน้ำส่วนตัว
อ่าสระน้ำส่วนตัวนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ แต่แม่ชอบนะแอร์ หลังฝน
หนูชอบตรงเนี้ย
หลังฝนตกอ่ะ คือแบบ ต้นไม้ก็สวย
นี่นี่ทุกคนเนี่ยต้นเนี้ยี
บรรยากาศก็ด
ตอนแรกต้นนี้นะคะมันมีแต่กิ่งนะแล้วพอฝนตกไปประมาณสองสามวันดูดิมันเริ่มออกใบสวยแล้วอ่ะ
ใบเริ่มออกแล้วใช่ไหม
ใช่มันสวย
ชอบบรรยากาศตอนนี้ก็แดดออกแล้ว
ก็คือทุกคนคือหนูอะมองไปทางไหนก็มีแต่ต้นไม้อะ
สวยงามชอบใช่ไหม
ซื้อไปร้อยร้อยต้นแล้วมั้งเนี่ยทางนี้ก็มีแต่ต้นไม้ทางนั้นก็มีแต่ต้นไม้ทางนั้นก็มีแต่ต้นไม้
อ้าว สรุปเรามาถ่ายเรามาถ่ายวิดีโออะไร ตอนแรกเรามาถ่ายวิดีโอเอขับรถคันนี้ไม่ใช่เนี่ย ไปไปมามาเลยมาโชว์ร้านอะไรนี่
อะโชว์ไปเลย
มาให้ดูบรรยากาศร้านอะไรนี่
เออดูเลยนี่นี่นี่แม่กำลังปลูกนะคะเป็น
ตะบองเพชรค่ะ
กระบองเพชรคือถ้าสมมุติเราไปโดนมันคือเจ็บมาก
อืม อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่กับน้องเอก็จะขอตัวไปก่อนนะคะ ไปรอขายกาแฟขายอาหารก่อนนะคะ
ไม่มีลูกค้าเลย
โอ้ยก็ฝนมันจะตกนะดูบรรยากาศ เดี๋ยวไปละค่ะ บ๊ายบาย